ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีเซียนฝั่งธนนะคะ งวดที่แล้วได้ข่าวว่าสามตัวแตก
ใช่ครับ
<laughs> ค่ะงวดที่แล้วคือจะมีชุดสามตัวเนาะ
ใช่ใช่ครับโค้งสุดท้ายผมไม่ได้ลงครับ
ใช่ใช่ไม่ได้ลงเบิกทรัพย์ไปอุบลพอดี
ครับ คือสองตัวล่างเข้าเข้าแต่ตัววิ่งครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีหนึ่งห้าครับตัวเดียว
อืม ถ้า เอฟซีจะโทรหา
ครับ เออเบอร์เบอร์ศูนย์หกสองครับเบอร์ผม
ก็ได้เนาะ ค่ะค่ะ ต่อได้ค่ะ
ศูนย์หกสองเก้าหกศูนย์ครับ
ค่ะ
หกสองห้าห้าครับ
ค่ะ โทรถามเซียนฝั่งธนได้เนาะค่ะเนาะเข้าสามตัว
ครับอันนี้ อันนี้ผมจะลงชุดโค้งสุดท้ายเลยนะครับ
โอ้ค่ะ เอาเต็มชุดเลยเนาะ
ไม่ไม่ชุดชุดตัดเลยครับเหลือโค้งสุดท้ายแล้วครับ
อ๋อ ชุดตัดนี่มีกี่ตัวคะ
มีสามหางเองครับ
โอ้สามหาง โอ้เอาเอาชุดเต็มด้วยก็ได้ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวจะวงกลมให้ก็ได้
ชุดเต็มผมจำไม่ได้อะครับ
อ๋อ ค่ะ มีแต่ชุดตัดเนาะ
ครับ ก็เอามาฝาก คุณพ่อคุณแม่ช่องเบิกทรัพย์ครับ
จ้า
เป็นของฝัน อ่างเปาในวันต้อนรับตรุษจีนครับ
ค่ะ อันนี้มัน
ให้เฮงๆรวยๆครับ
บนหรือล่างคะเซียน
ฮะ อะไรนะครับ
เป็นบนหรือเลขล่าง
บนแยกบนล่างเป็นล่างครับ
บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ครับบนวิ่งแปดครับ
บนเดี๋ยวนะคะ บนวิ่งแปด
ครับ
ค่ะ
สามตัวแปดสองเก้าครับ
แปดสองเก้าค่ะ
แปดหกศูนย์ครับ
แปดหกศูนย์
แปดหกสองครับ
แปดหกสอง
อันนี้ถ้า เอฟ ซี จะตัดเล่นคุณพ่อคุณแม่จะตัดเล่นก็ได้นะครับสองตัว
ค่ะ
ครับ
อันนี้ชุดบน
เน้นเน้นเน้นเม็ดเน้นเม็ดเดียวครับแปดสองเก้าครับ
แปดสองเก้า
ครับ
เป็นเลขสูตรเนาะ
เป็นเลขคำนวณครับ
ค่ะ แล้วแล้วชุดล่างล่ะคะ
ชุดล่างวิ่งสองครับ
ล่าง เดี๋ยววิ่งสองค่ะ
ครับผมมีสองศูนย์
สองศูนย์
สองสอง
สองสอง
สองห้า
สองห้า
สองเจ็ดครับ
สองเจ็ด
เม็ดเดียวสองศูนย์ครับ
เม็ดเดียวสองศูนย์
ครับ
อันนี้คือสูตรสูตรนี้ใช้มากี่ปีแล้วคะเซียน
เออสูตรนี่ผมจะใช้มาเรื่อยๆครับแล้วก็ค้นใหม่คิดใหม่
โอ้ เป็นสูตรคิดเอง
ครับ
งวดที่แล้วเซียนถูกเยอะไหมคะ
ผมเป็นคนคิดผมเล่นเองไม่ได้ครับเหมือนข้อห้ามครับ
อืม ถ้าเราเล่น
ถ้าเล่นปุ๊บเลขจะเคลื่อนครับ
โอ้ ส่วนมากก็
มัน
จะทำให้คนอื่นเขาซื้อ
ใช่ครับ
โอ้ ถ้าเราซื้อนี่จะเคลื่อนทันที จะหลุดไปเลยหรือว่าขึ้นลงคะ
ครับ บางทีก็ขึ้นข้างบนบางทีก็ลงข้างล่างบางที ถ้าเราวิ่งปุ๊บมันก็จะเป็นหนีไปอีกหลักหนึ่ง ผมเคยลองแล้วครับเมื่อ
อืม
ปีสองปีที่แล้วอะครับแล้วมันไม่เข้าพอเราเลิกเล่นปุ๊บมันเข้าเลย
ค่ะ อืม โอ้
ครับ
มันเป็นอย่างนั้นเนาะ
ครับ
เออ ก็จริงเหมือนกันนะ ถ้างวดไหนเราไม่ซื้อแตกสามตัวเนาะ
ครับโดยมากส่วนมากคนคำนวณเขาจะไม่เล่นนะครับ
ใช่ใช่
ครับ
ก็เหมือนตำราวเบิกทรัพย์ถ้างวดไหนไม่ซื้อนี่เข้า ถ้างวดไหนซื้อจะหลุดแต้มหนึ่ง
ครับ อันนี้ผมมั่นใจเลยมอบเป็นของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่ช่องเบิกทรัพย์นะครับเป็นอั่งเปาก่อนวันตรุษจีนนะครับเม็ดเดียวข้างบนแปดสองเก้าข้างล่างสองศูนย์ครับ
จ้ะ เราเรากลับหัวไหมคะ เป็นแปดสองหกไหม
ไม่กลับครับอันนี้ตรงๆครับ
ตรงตรงแปดสองเก้า
ครับ
คือเซียนมีความมั่นใจพิเศษเนาะ
ครับ
ชุดนี้มั่นใจพิเศษของขวัญตรุษจีนเนาะค่ะ
ครับครับ
บนน่ะวิ่งแปดล่างวิ่งสองเลขวิ่งนี้หลุดไหมคะเซียน
ครับ ไม่ไม่หลุดครับ
ไม่เคยหลุดสักงวดเนาะ งวดที่แล้วก็เข้าเลขวิ่งใช่ไหมคะ
ใช่ข้างบนเข้าข้างล่างก็เข้าครับ
อืม งวดที่แล้วไอ้เราวิ่งตัวไหนบ้างคะ แอดก็จำไม่ค่อยได้
งวดที่แล้วผมให้วิ่งเอ่อ สองบนครับ
ค่ะ
แล้วก็หนึ่งล่างครับ
สองบนหนึ่งล่าง
ครับ
โอ้ ตรงตรงเลยน่ะ
ครับ สามตัวที่ผมให้เข้าไปงวดที่แล้วก็มี อ่าแปดสี่สองสองหนึ่งสองแล้วก็ศูนย์สองเก้าครับไอ้ศูนย์เก้าส้
โอ
อง
ศูนย์เก้าสอง
ครับ
ถ้าสองศูนย์เก้านี่ตรงๆเหมือนกันเนาะ
ครับ ข้างล่างก็มีหนึ่งสามหนึ่งสี่ แล้วก็หนึ่งศูนย์ไม่มีหนึ่งห้าครับ
งวดที่แล้วเนาะ
ครับ
แล้วแล้วสามตัวนี่เคยหลุดมั่งไหมคะ หรือว่าเข้าทุกงวด
ส่วนมากผมจะให้สามตัวนะครับ
อ๋อ
ผมไม่ไม่เคยให้สองตัวนอกจากเขาไปตัดเล่นเองพวก เอฟ ซี พวกพ่อแม่พี่น้องตัดเล่นเองนะครับ
ค่ะ ส่วนมากก็ บางทีก็มาสองตัว
ครับ
สองตัวจับเล่นเอา ถ้าถ้าเด่นเด่นตัวไหนคะ สองตัวบน
สองเก้าครับ
สองเก้าเนาะเดี๋ยวคัดไว้ให้ เอฟ ซี กัน
ถ้าตัดสองตัวก็มีสองเก้าหกสองหกศูนย์นะครับ
ค่ะสองเก้ากับหกสอง
แล้วก็หกศูนย์
หกศูนย์ สองตัวบน คือจับเอาในนี้เลย
ครับ
มีบนมีล่าง แต่ว่าล่างนี่เด่นมาสองศูนย์
ครับ
เลขวิ่งนี่ไม่หลุดเนาะเราวิ่งเอาเอาได้เลย
มั่นใจครับ มั่นใจเลยข้างล่างวันนี้ยิ่งมั่นใจเลยครับ
อืม ค่ะ งวดนี้มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คะเซียน
ก็เก้าสิบครับ
โอ้
<laughs> เผื่อพลาดเผื่อพลาดครับ
เผื่อพลาดเนาะ ค่ะ แปดสองเก้าล่างสองศูนย์งบน้อย แต่ถ้าว่า พูดถึงก็ไม่เยอะหรอกเนาะ
ครับ
ซื้อไว้ทุกตัวเนาะ
ครับไม่เยอะครับ ครับ
ค่ะ อย่างละเล็กละน้อย แต่ถ้าใครที่ชอบวิ่งไม่ไม่ไม่ผิดหวังเนาะ
ครับ
เลขวิ่งเซียนจะแม่นเนาะค่ะ
ครับ
โอ้ได้ละหลักร้อยไม่มีเหรอเซียนเลขวิ่ง
อะไรนะครับ
วิ่งหลักร้อยนี่ก็มาแปดเหมือนกันไหมคะ
งวดงวดนี้ผมให้แปดอยู่หลักร้อยอะครับ
โอ้ที่ที่วิ่งบนนี่คือหลักร้อยเลยแปด
มันมันไม่มันบางทีมันก็ไปหลักอื่นก็ได้ครับ ไม่แน่นอน
อื ม มันจะมาได้ หน่วยสิบร้อยเนาะเลขแปดนี่
ครับ แต่งวดงวดที่แล้วของผมก็เข้าหลักร้อย
โอ้ งวดที่แล้วก็เข้าหลักร้อย
ครับ
งวดนี้ก็มาอาจจะมาอีก
ครับ
เสียดายเลขสามตัวมากเลย
ผมโทรหาแล้วทางเบิกทรัพย์ไม่ไม่ไม่ติดครับ
ก็ไปไอ้ธุระเรื่องที่
อ๋อครับ
ก็เลย ยุ่งทั้งวันวันเลขออกเนาะ
ครับ
ค่ะถ้ามีเพิ่มเติมยังไงก็โทรได้นะคะ โทรก่อนเลขออกนะคะ
ได้ครับ ครับ
ค่ะ ยังไงก็ต้องขอบคุณเซียน
ฝาก ฝาก ครับฝากเลขชุดพ่อแม่ คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับทางช่องเบิกทรัพย์ถ้าถูกแล้วก็อย่าลืมทางช่องเบิกทรัพย์ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีทางช่อง
ค่ะ
อาจารย์ก็ไม่ได้มีเลขมาให้ ท่านคุณพ่อคุณแม่ได้มีโชคลาภครับ
ค่ะ ค่ะสาธุเซียนฝั่งธนค่ะ
ครับ ครับ
ขอบคุณเซียนมากนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับกราบสวัสดีครับ
งวดที่แล้วเพิ่นกะถือสามตัวโทษจังใดกะบ่ติดเนาะ จังหวะบ่ได้กันเอางวดนี้ กะตามให้แล้วเนาะค่ะ จังใดกะว่างงวดนี้เพราะว่า มีเวลาทำคลิปเต็มที่เนาะค่ะ งวดที่แล้วกะ กะช่วงปีใหม่แน่กลับบ้านแน่ไปธุระแน่เนาะค่ะ เอฟ ซี กะ ต่างคนต่างยากคือว่าเนาะเบิกทรัพย์ก็ยากพอดี ใส่ปีใหม่ อันนี้ก็ฝากเป็นแนวทางเด้อค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นมีเข้ามีหลุดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ